เออมันง่ายกว่า อืมอืมพี่มันคุยเลยไปเร็วมาก
จะคล่องไอ้เนี่ยล้อมันทุกอย่างอะล้อมันใหญ่มันจะวิ่งเอง
<laughs> ถึงว่าได้เป็นเร็ววันอ๋อจักรยาน
มันขึ้นเป็นจักรยานล้อมันใหญ่ด้วย
หัวใจมันก็สู้นะมันถึงก็ยอมขี่
เป็นที่โรงเรียนอยู่แล้ว
เออเป็นที่โรงเรียนอยู่แล้วฉันว่า เพราะเขาขึ้นมาถึงมันจะมาถึงก็ปั่นเลยอ่ะมันไม่ล้มเลยว่ะ <laughs> ปั่นเลยมันเหมือนเป็นอยู่แล้ว
เออ ดีเอาขาขึ้นแล้วก็ปั่นเลยอะ ปั่นจะชนจะจะชนกลวยอ่ะ
อืม
เป็นมาแล้วนะ
เออ
แล้วเรามาอะไรเราไม่ใส่ร้อนแต่เดือนที่แล้ว
อืม
ใช้เบรกด้วยนะหัดใช้เบรกด้วยนะ
ที่มืออ่ะที่มือ
ที่มืออะลูกกำเบรกอ่ะเออ
พี่หวานตกใจนี่เลย เดี๋ยวจิ้งจกก็เข้าปาก
ไม่ใช่หรอกผู้ใหญ่ได้นั่งสบายถ้ามันยังปั่นไม่เป็นแล้วต้องเหนื่อยแล้วอีก
โอ้โห
<laughs> อ่ะตีโค้งเป็นอีกแม้ว่าเป็นเป็นเป็นนานแล้วนะแม่ว่า
ตีโค้งอย่างเงี้ยได้อะเป็นแล้ว
แปลว่าเป็นมาแล้วนะอืม
โค้งได้ขนาดแบบ
ไม่ล้มด้วยอ่ะงงเลยอ่ะ
เอียงข้างตีข้างอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอยู่แล้ว
อ่ะดูดูพี่พี่ดีใจพี่ดีใจเลยเนาะ
อ่ะพูดภาษาอังกฤษกับน้องเลย
โอ้ย เร่งมาเร่ง
<laughs> มา ให้ขาช่วย <laughs> จักรยานสแตมดูก้งเก้งมากเลย
<laughs> ก็ล้อก็ดูล้อสิน้ำต่าง
ยางก็หมดแล้ว
มือถือเขาไม่ได้เอามาเดี๋ยวโทรหาเขาพรุ่งนี้
มือถือใคร
จะคล่องตัวกว่า
ให้ช่างมันให้มันติดต่อว่ามีจักรยานมันไม่บอกมันไม่ยอมตอบ
เออบอกเฮียพูดภาษาอังกฤษนะ
จะลอก
เอากลัวตรงกลางออกไหม
เออ
เออ
เอาไว้ให้เขาวนน่ะ
เออไม่เป็นไรเราแก้ไปมันไปเอาเขาออก
พูดภาษาอังกฤษกับน้อง
สูงไว้ป่ะ
ไม่สูงอ่ะ
แต่แฮนะจะปรับขึ้น
ปรับบอกกันดิปรับแฮนด์เป็นมาก พรุ่งนี้ให้หมานเป่าพอก่อนแฮนด์แฮนด์ยากอยู่
เออแฮ
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาอย่าทิ้งรถดิ
เออ
อย่าทิ้งรถเราเร็ว
ไปหยิบขึ้น